ที่ภูเก็ตค่ะนางสาวรัตเกล้าสุวรรณคีรีหรือว่าเนเน่รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนางอัญชลีวานิชเทพบุตรอดีตสสจังหวัดภูเก็ตก็ร่วมกับผู้สมัครสสจังหวัดภูเก็ตทั้ง3เขตไปพบปะผู้ค้าประชาชนในตลาดสาธารณะ2หรือว่าตลาดเกษตรนะคะ นางสาวรัตเกล้าขอเสียงสนับสนุนและสื่อสารนโยบายของพรรคเน้นการพัฒนาด้านการศึกษาการท่องเที่ยวเพื่อสร้างโอกาสและความมั่นคงให้กับคนภูเก็ตในระยะยาวค่ะ
ปิดท้ายที่จังหวัดสงขลาค่ะนายจุรีนุ่มแก้วรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ช่วยหาเสียงผู้สมัครสสเขต1โดยเดินตลาดนัดวันอาทิตย์ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ของจังหวัดสงขลานายจุรีบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้สะท้อนให้เห็นถึงกระแสตอบรับของประชาชนต่อพรรคประชาธิปัตย์ว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนแต่ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่ายังมีโจทย์สำคัญนั่นก็คือการต่อสู้กับการเมืองที่ใช้กระสุนหรืออิทธิพลเงินซึ่งประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามและเรียกร้องนักการเมืองที่มีความซื่อสัตย์พร้อมกับชี้ว่า character ดังกล่าวเป็นจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์และสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคค่ะ